จับใส่กันได้เลยเนาะ แล้วก็7ก็จะเป็นเลขรอง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาสิพา FC ทุกท่านนะครับ มาตามแนวทางตัวเลข ของคุณแม่สินนะครับ เพิ่นเป็นแม่ออกประจำวัดปู่40นะครับพี่น้องเฮา ครับว่าแนวทางตัวเลขของแม่สินงวดประจำวันที่1กรกฎาคม65ที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องเฮา ว่าตัวเลขแนวทางของคุณแม่สิไปทิศทางใด ครับเอาพี่น้องเฮาไปตามแนวทางของคุณแม่สินนำกันนะครับ เดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลานะครับตอนนี้คือ
ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คุณแม่สินก็อยู่ในวัด
ตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อให้เป็นกำลังใจ
ปู่ 40นะครับ เพิ่นก็มาแต่งผ้าเพี้ยนผ้าหยังอยู่นี่ประจำนะครับก็ถือว่าเป็นแม่ออกค่ำของวัดปู่40เฮานะครับ คุณแม่สินเฮา นะครับ
ความสุขสมหวังเนาะโชคๆมีรวยงาน
สวัสดีครับ
อ๋อแม่ครัว
สบายดีเด้อ
แม่
ต้อง
แม่
เอากระปุกแก้วเด้อสวัสดีพร้อมเด้อ
โอ้ครับผมบ่เป็นหยังครับคุณแม่โอ้
ค่ะ
สิแงะ
จะเป็นสวยเนาะ
อาตาเสิร์ชกดให้หน่อยมันกดไม่ได้
เปิ้นเบิ่นอยู่เว้ย เป็นจังไดคุณแม่แนวทางคือว่าถือมาคุงวดคุงวดครับ
โอ
เขามาจังห้วัดละแม่แนวทางเฮา
ถืออีหลีอยู่ดอกค่ะถืออีหลีอยู่แต่ว่าของบ่ได้งวดละหลายปานใดเด้ งวดละ พอได้ใส่ได้ป่นได้แก้วนี่ล่ะพอได้ซื้ออาหารลงมาวัดค่ะ
แม่เฮ็ดหยังน้อเดี๋ยวนี้กำลังแต่งหยังน้อแม่
กำลังเปิดกระปุกอันแก้วใส่อันผ้าขาวค่ะ
แต่งผ้าเพ่นบ่แม่ครับ
จ้า
อันนี้ก็ครับคือคุณแม่สินตัวเป็นๆ
ค่ะ
เพิ่นเป็นสาวเด้อพี่น้องเด้อ ครับเพิ่นเป็นสาวอยู่เด้อ เพิ่นบ่มีคู่ชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ FC เฮา
จ้า
บ่สาวซื่อๆผู้งามพร้อมค่ะ
ค่ะ
พี่น้องผู้ใดว่าคืองามเถอะวะ
อันนี้พี่น้องทางไหนน้อมาในแอดทางไหนน้อค่ะนี่
มาแต่ไกลอยู่ดิแม่
จ้า
มาตามแนวทางของแม่คือว่าเดินดีมา
ย่องเอาโลดย่องเอาโลดคือบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ยเนาะค่ะเนาะ
2-3งวดแล้ว ครับช่องวิไลให้โชคชบาผ้ารวยไหมแม่
เบากุ้งผ้ารวยครับ
อ๋อ โอ้ค่ะโอ้ย อันสวัสดีค่ะหัวตาเห็นกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
อันเลขออกสี่เที่ยวห้าเที่ยวก็หัวตาเห็นกันเนาะค่ะเนาะเพิ่งมาใหม่เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
โดยมาใหม่
เป็นจังไดเนาะคุณแม่ตัวเลขแนวทางงวดที่มีงวดที่มานี่
เอออัน เลขแนวทางมา7กับ8เด้อค่ะเที่ยวนี้
อ๋อเลขแนวทางมา
อืม
เป็นเลขวิ่งนี่7กับ8เนาะแม่เนาะ
7กับ 8เนาะ
ค่ะเลขวิ่ง7กับ8ค่ะแต่ว่าให้แม่ครัวมักกับแม่ครัวกับมัก8เด้อค่ะเด้อ
มัก 8
แม่ครัวมัก 8เนาะ
ค่ะ
นักไปที่8บ่แม่
จ้า มักไปที่8
แม่สูตรเลขนี่เป็นของแม่เองแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ เป็นผู้เฮ็ดเองค่ะแต่ว่าสิเขาบ่เขานี่แต่ผ่านมานี่บ่เคยหลุดจักเที่ยเด้อค่ะ
บ่เคยหลุดจักเที่ยเนาะครับเนาะ
15งวดบ่หลุดจักเที่ย
ครับ
15งวด
ค่ะแต่ว่าแม่ครัวนี่จับคู่
ยังบ่ทันหลุดโอ้
ถูกซุงวดแต่ว่าบ่ซื้อผิดเจ้าของบ่ซื้อ4งวดค่ะ
อ๋อก็คือ15งวดนี่แม่ครัวนี่บ่ซื้อแค่4งวด
ครับ
แม่นค่ะ
แต่ที่จริงเลขเข้าหมดเลย
ค่ะ
อ๋อ
เลขวิ่งนี่มาตลอดค่ะ
ก็ถือว่าเดินดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่วิ่งวิ่ง2ตัวแต่ว่าแม่นักไปที่8เม็ดเดียวแม่นบ่แม่
ค่ะ
วิ่ง7กับ8
วิ่ง7กับ8แต่ให้แม่ครัว เล่นกับแม่ครัวเล่นที่8ค่ะ
วิ่ง7กับ8เนาะแต่แม่เพิ่น
อันนี้สิเข้าบ่เข้ากะคือว่าเฮาบอกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
เน้น 8
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ว่ามันเข้าอยู่นั่นล่ะ
ครับ
จ้ะก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วงวดนี้แม่ประกบคู่หรือบ่ค่ะ
ประกบแล้วค่ะ ก็ให้พี่ให้น้องเฮาไปแน่ละเด้
ให้ไปแน่แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ เลขที่มักก็คือ8008
ค่ะ
18แล้วก็68ค่ะเลขที่แม่ครัวซื้อ
อ๋อ
8008 18
ค่ะ
68
68
68โอ
อ๋อ
้
งวดที่ผ่านมานี่แนวทางของแม่เข้าตัวใดก็ค่ะแม่
อันงวดที่ผ่านมา ของแม่ได้6กับ7เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บาดนี้จับคู่ให้เพิ่นก็มี06 07แล้วก็67ค่ะ มันก็เข้าที่07เนาะ
ค่ะ
ถือเข้าตัวตรงเลยเหรอแม่
เข้า
ค่ะ
ตัวตรงเลย
07 แนวทางของแม่นี่คันเน้นเฮาเน้นไปตัวตรงบ่แม่หรือว่ากลับนำจักหน่อย
ผู้เขาเจ้าบ่มั่นใจคือเขาเจ้าบ่มีเงินโอ้เขาเจ้ามีเงินนี่เขาเจ้าก็สิกลับแน่
สิกลับไว้นำ
แม่นคือผู้บอกก็จักสิออกตัวใดแต่ว่า
ค่ะ
คือว่าแม่ครัวมักซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
มัน
แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ย เอาไปวิ่งได้ค่ะบนล่างนะคะเด้อบ่แม่นบ่ได้ว่าแยกบนแยกล่างเนาะค่ะเนาะ
ค่ะคือเป็นบนล่างเลย
บนล่างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ครับก็น่าติดตามเด้อ FC เฮานะครับแนวทางตัวเลขของแม่เดินยาวมาตลอดนะครับพี่น้อง
15งวดนะคะเนาะรวดเลย
ค่ะ เทียแอดสิติดตามเทียแอดสิซอกหาเห็นเนาะค่ะเนาะมันอยู่บ้านป่าเนาะ
ครับ ครับแม่นชั่วสิซอกพ่อ
ค่ะ
เทียสิซอกพ่อ
ซอกไปซอกมาจักแม่นพี่น้องกันก็บ่จัก
ซอกกันเห็นเนาะใส่เวลา
กับทางแอดก็ได้เอาเบิ่งเอาเด้อ
เฮ็ดเอาโลดของมื้อนี้มันไปพ่อเจอกันเบิดนั่นล่ะ
สอกไปสอกมาค่ะแม่นพี่น้องเจ้าของนั่นบ่
ตำแม่ ตำเลย
แม่เลขวิ่งนี่ส่วนมากเขาตัวแม่เน้นบ่ เลขวิ่งนี่
ก็บ่ใครพลาดปานใดเด้
อ๋อคือว่าส่วนมากก็เขาตัวเน้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
คุณแม่งวดนี้เป็นงวดที่16แม่นบ่ครับ
ค่ะงวดที่16ค่ะ
ครับ งวดที่1ฮอดงวดที่15นี่เฮาบ่พ้อกันเนาะ
ค่ะแม่นมันอยู่บ้านซอกหลีกเนาะ
ครับ ครับผม
คนอยู่ในเมืองแหน่จักหน่อยก็สิบ่ค่อยเห็นคนบ้านป่าจักหน่อย
ครับเอาทิ้งท้ายงวดที่16นี่คุณแม่ย้ำอีกเทื่อนึงครับผมมาช้านิดนึง
เอาไปเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่รึบ่เข้าก็อย่าพากันซื้อหลายเลยเด้อพี่น้องบัดห่าเที่ยมันบ่เข้า
ครับ ครับผม
ก็อยากบอกบุญพี่น้องซุผู้ซุคนนั่นล่ะ
ตัวใดก่อนคือ
0880
ครับ
18แล้วก็68ค่ะ
ครับผม
บนล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับ
ย้ำมาบนล่างเนาะแม่เนาะ
เออ ยันพลาด
18 68
เออ
บนล่างเด้อ
ย้ำว่าบนล่าง
เอาแม่ติด 7 นี่แม่บ่เอาเลยบ่ค่ะ ติดหลักวิ่ง 7 นี่บ่มีให้จักคู่เลยบ่แม่
คันเลขมันจะมา 7 มันสิมา 17 กับ 67
คันมา 7 นี่คือมา 17 กับ 67
ค่ะ
อ๋อ คันมา 8 เฮานี่คือ 8008 18 81 68 86
กัน 181 นี่คือสิมายากๆ มันสิมาอยู่บ่เหรอแอด
81 นี่บ่ค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามักอัน 18 เด้
แต่ว่าบัดนี้ในสามคู่นี่แม่เน้นพิเศษมักตัวใดพิเศษแม่
ถ้วยแก้ว แก้วเธอ มัก 08 กับ 68
มัก 08 กับ 68
เอาไว้มือใหม่เนาะ
อ๋อ ค่ะ
เอาไว้แล้ว เอาไว้ทีเด้อ
เอาแม่ขอกราบขอบคุณขอบคุณแม่ครับเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้แนวทางครับ
สวัสดีค่ะ อย่าให้พี่น้องเขาซื้อหลายเด้อ ซื้อซ่อมๆ เบิ่ง
ครับ
จ้ะ
ตัวเลขแนวทาง
หาเทียมันบ่เข้า หาเทียมันเข้าก็ถือว่าเฮาบอกบุญพี่น้องเนาะค่ะเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นนางกวักเด้อครับ ประจำวัดปู่40 ครับ เบิ่งนะครับ นางกวักปู่40 นะครับ
ข้างคู่ใบ
เอามาขาย เอามาขายลอตเตอรี่ยังบ่ค่ะ
หันมาเบิ่งดู หันเข้ามากล้องแน่พุ่นน่ะ
ลอตเตอรี่
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งดูใกล้สิเบิดแล้วนะครับ มื้อเช้าเต็มสองแผงนี่ครับพี่น้อง มาเบิดอยู่นี่แหม ครับ เอา พี่น้องเฮามักชอบก็มาเด้อพี่น้องเด้อพี่ ผู้ใดอยากรวยมาทางพี่เด้อครับเด้อ
ซื้อละมันได้แผง
หมานแท้ๆ แม่นบ่
รางวัลที่ 1 ครับ รางวัลที่ 1 วันนี้
ครับ นี่ก็คือตัวเลขแนวทางของคุณแม่สินนะครับ แม่ครัววัดปู่40 นะครับ เพิ่นวิ่งไปที่ 8 กับ 7 นะครับพี่น้อง ครับ วิ่งไปที่ 8 กับ 7 เพิ่นหนัก 8 เด้อ เอฟซีเฮาครับ เพิ่นหนัก 8 แล้วก็ตัวเลขแนวทางเพิ่นประกบคู่ให้นะครับ สิมี 80 08 18 68 86 17 กับ 67 นั่นเป็นตัวกันเด้อครับเด้อ ครับ เอฟซีแคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อเป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 65 จะถึงนี้เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับ ตัวเลขแนวทางของคุณแม่สินนะครับ แม่ครัววัดปู่40 เฮานะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับ วิ่งไปที่ 8 7 เพิ่นหนัก 8 นะครับ ตัวเลขประกบคู่ 80 08 18 68 86 ตัวกันเพิ่นก็คือ 1767 นะครับพี่น้อง เอาสุดท้ายนี้ให้พี่น้องทุกท่านร่ำรวยร่ำรวย อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ